นั่นแหละพี่ดำไม่เข้าใจคือ ทำไมเดินก็ดัง หรือว่าขาของพี่ดำไม่เหมือนเพื่อน <laughs> คือจะทำคอนเทนต์เดินนะ คือพี่ดำเดินแบบนี้มันเดินมาแล้วครับคือถ้าเดินแบบนี้เลย คือพาไม่ไหวแล้วนะวันนี้นะครับก็เลยอะไรที่หนักพี่ดำว่าก็ปล่อยเพราะว่าตอนนี้ก็มีความเครียดเยอะ ก็ขายปลาก็เต้นคือการเต้นเนี่ยทำให้เรามีรอยยิ้มในการเต้นเลยนะถึงแม้ว่ารอยยิ้มเราแค่ช่วง5 วิก็ตามนะครับแต่ว่าเราได้แบบว่ามันปลดปล่อยครับ ลำบากมากพี่ดำก็ตอนนั้นก็เปิดธุรกิจมาก็เทียดใหญ่นะครับเปิดร้านหมูกระทะแล้วก็ร้านขายกางเกงแฟชั่นอะไรแบบนี้นะครับก็ล้มหมดเลย ไม่เหลือแม้แต่บ้านนะครับ ไม่ไหวแล้ว ก็หยุดก็กลับมาบ้านที่ใต้นะครับรัตภูมิพี่ดำกลับมา ก็มาลองสักตั้ง ก็มาขายปลาเผาลองดู แต่การหมักตัวปลาเนี่ยชีวิตไม่เคยเลย ก็คือมาเป็นก็ที่รัตภูมิครับก็หัดไปหัดไปผสมไปลองกินดูสิ เค็มไปไหมการที่ว่าผสมออกมานะครับคือแป้งหมักตัวปลานะครับผสมเกลือ ก็เลยเข้าแบบว่าทดลองไปเรื่อยๆจนว่าเข้ารูปครับ ก็ทุกขั้นตอนนะครับที่พี่ดำ ไปซื้อปลาซื้อผักนะครับหรือว่า ไม่ว่าไปไหนก็ตามนะครับก็ใช้รถ Isuzu นะครับผม คันนี้เลยนะครับทุกขั้นตอนทุกระบบเลยนะครับก็การใช้งานดีมากเลยนะครับไม่ว่าขึ้นเขาลงควนไปไหนนะครับตอนนี้ก็พี่ดำก็ซื้อปลามาแล้วนะครับเดี๋ยวพาปลาเข้าไปที่ร้านนะครับไปทำย่างกันนะครับเตรียมขายปลาเผาครับผม เดี๋ยวจะยัดตัวปลานะครับนี่จะเป็นตะไคร้ใบเตยหอมนะครับแล้วก็ใบมะกรูด 2-3 ใบนะครับแล้วก็เวลาเราย่างนี้นะครับกลิ่นจะออกมาแบบให้มันมีความหอมเลยนะครับแน่นแล้วครับ ปลาร้านพี่ดำนะครับจะมีปลาซาบะโนเวนะครับแล้วก็ปลานิลเล็กนะครับที่ว่าจะเป็นเมี่ยงหมดเลยนะครับในร้านพี่ดำนะครับนี่จะเป็นปลาทับทิมนะครับ แล้วก็ปลากระพง แล้วก็ในนี้ที่ไม่มีนะครับปลาช่อนปลาดุกปลาหมอนะครับมีขายด้วยนะครับแล้วแต่บางวันนะครับทำไมปลาร้านพี่ดำดำนะครับผสมแป้งกับเกลือนะครับแล้วก็ถูกความร้อนจะทำให้เนื้อปลานะครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับอร่อยครับผมนี่ครับน้ำจิ้มจะมี3แบบด้วยกันนะครับจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับซึ่งทำจากพริกขี้หนูสวนนะครับ แล้วก็ใช้น้ำมะนาวแท้นะครับผมแล้วก็น้ำจิ้มถั่วนะครับแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วนะครับจะเป็นเส้นหมี่นะครับไม่ใช่เส้นขนมจีนนะครับหมี่จะลวกวันต่อวันเลยนะครับผมผักจะบรรจุไว้แบบนี้นะครับเป็นชุดเลยนะครับทานได้เลยร้านพี่ดำนะครับจะอยู่จะตรงข้ามการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับผมพี่ดำจะอยู่ฝั่งหมู่บ้านนันทิชา4ก็พี่ดำก็ขอเชิญชวน FC ทุกๆท่านนะครับพี่ๆน้องๆนะครับที่อยู่ที่นี่หรือว่าไกลนะครับผมอยากมาหาพี่ดำนะครับมาถ่ายรูปได้นะครับผม คือมันเครียดมันคิดมากอยู่ในบ้านหลังนั้นอ่ะคือพอค่ำเราขายปลาเสร็จเราก็อยู่ในมุมสี่เหลี่ยมทำยังไงก็มีร้านอาหารข้างๆบ้านนะครับ น้องก็บอกว่าให้เล่น TikTok อะไรแบบนี้แต่ว่าคือพี่ดำมาทำไม่เป็นน้องก็สมัครให้ครับเด็กร้านอาหารสมัครให้ ก็สมัครให้พี่ดำก็สอนให้เล่นทำแบบนี้ทำแบบนั้นนะก็หัดก็วันแรกๆก็เริ่มเล่นก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ถามเขาเขายังอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับจนมาถึงทุกวันนี้คือเดินไปเดินมาในร้านปลาเผา มันมีความรู้สึกว่ามีความผ่อนคลายในบางจุดที่เราเครียด จริงๆครับมันผ่อนคลายได้เยอะ เดินครับ พี่ดำเดินคลิปแรกที่ว่าใส่เสื้อยีนนะครับใส่เสื้อยีนแล้วก็คลิปสองเนี่ยหัวใจพี่มีรอยช้ำก็ดังขึ้นมาเต็มไปหมดแต่ก็ยังไม่รู้นะคือที่ดังออกมาก็ยังไม่รู้ว่าทำไม อะไรตัวแดงๆมันขึ้นมาเต็มเลยในคลิป TikTok อ่ะ ก็นะตัวมาบอกว่าดังแล้วเนี่ยมันดังผมว่าครับดังแล้วก็ต้องทำยังไงบ้างพี่ดำก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เลยคือเราก็เล่นอะไรไม่เป็นเลยคือจะมาแบบว่าไม่คิดอะไรแล้วนะวันนั้นอ่ะถ้าไม่มีที่อยู่ใช่ไหมคือเงินจะกินข้าวก็ไม่มีเงินผ่อนบ้านอะไรก็ไม่มีสักอย่างหนึ่งกาแล้ว ถ้าเขามายุดไปอ่ะบ้านอะไรคืออยู่วัด คือตั้งใจแล้วครับแต่คลิปนี้มาดังขึ้นมาให้ผม มีงานเข้ามาคือได้ผ่อนหนี้นะครับก็ผ่อน ให้ผ่อนไปหลายเจ้านะครับที่หมด นั่นแหละพี่ดำไม่เข้าใจคือ ทำไมเดินก็ดังแต่ว่าทำไมคนอื่นนี่เขาพยายามที่ทำคลิปก็ดังใช่ไหมครับคือผมก็คิด ทำไมพี่ดำเดินอย่างเดียวถึงดังหรือว่าขาของพี่ดำไม่เหมือนเพื่อน <laughs> คือคิดนะคิด ถ้าเดินไม่เหมือนคนอื่นก็ทักนะแต่ผมก็ไม่ได้ที่ว่าจะทำคอนเทนต์ที่ว่าคือจะทำคอนเทนต์เดินนะ คือพี่ดำเดินแบบนี้มันเดินมาแล้วครับคือถ้าเดินแบบนี้เลย นะว่าทำไมน้องผมเดินแบบนี้ไหมไม่ใช่เดินแบบนี้ ถ้าเดินมันมาแล้ว ก็คนได้รู้จักพี่ดำเยอะขึ้น มีงานเข้ามาคืองานถ่าย MV รีวิวสินค้าแล้วก็เล่นหนังใหญ่ครับ งานเข้ามาก็ได้แบบว่ากระชุ่มกระชวยหน่อยได้มีเงินบ้าง น้องบอกว่าช่วงดังเนี่ยพี่ดำทำอะไรดี ระหว่างน้ำหอมกับสบู่พี่ดำว่าพี่ดำเอาน้ำหอมก่อนดีกว่าเอาตัวนี้นะที่พี่ดำใช้อยู่ชอบมากเลยมันหอมชื่นใจ ก็เลยเอาตัวนี้แต่ว่าไปหาขวดแล้วก็เอาตัวนี้ไปเทียบกลิ่นคือที่พี่ดำใช้แล้วก็ไปเรียนก็ได้สูตรมาอะไรแบบนี้ครับ <laughs> สาเหตุน้ำหอมกับกลิ่นปลาเผาเนี่ยเดิมๆอ่ะพี่ดำอ่ะขายปลาเผาแล้วไอเดียที่ว่าเราที่ทำปลาคือมันเกี่ยวกับธุรกิจพี่ดำอยู่แล้วใช่ไหมพี่ดำปลาเผาก็เลยทำน้ำหอมปลาเผาดีกว่า กลิ่นปลาเผานะครับเอกลักษณ์เลยนะครับตัวนี้นะครับ ถามว่ามันเป็นกลิ่นปลาเผาได้ยังไงนะครับก็มาจากที่ว่าพี่ดำขายปลาเผานะครับคือสมุนไพรนะครับที่ยัดท้องตัวปลานะครับจะเป็นตะไคร้ใบมะกรูดโหระพานะครับ นี่ครับฉีดทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะครับจะเปลี่ยนกลิ่นนะครับผมเหมือนปลาเลยนะครับเวลาเรายัดท้องตัวปลาเนี่ยเวลาย่างเนี่ย มันจะออกกลิ่นตะไคร้ออกมานะครับจะให้มีความหวานของปลาเหมือนกันครับตัวนี้ ลองดูครับแพคเกจจิ้งของพี่ดำนะครับก็รูปตอนที่ว่าใน TikTok นะครับตอนพี่ดำไปเล่นหนังลองรีบเริ่มนะครับผม นี่ครับ ก็เลยเอามาทำแพ็กเกจนะครับให้โรงพิมพ์ก็ทำให้ ก็เลยฮาเลยนะครับ <laughs> นี่เป็นเซตตัวปลาเผาเลยนะครับปลาทับทิมนะครับของแดงๆ ข้างในนะครับเดี๋ยวพี่ดำเปิดให้นะครับนี่จะรวมเซต น้ำหอมไว้นะครับอย่างละ 5 ml แล้วก็ยาดมเล็กๆนะครับนี่ครบหมดเลยนะครับพี่ดำ ปลาเผานะครับผม พี่ดำก็ยังเป็นหนี้นะครับตอนที่ว่าไปลงทุนเอาบ้านที่ว่าอยู่อาศัยอยู่ เอาไปตั้งธนาคารนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังเป็นหนี้อยู่แต่ว่าคือพาไม่ไหวแล้วนะวันนี้นะครับพาไม่ไหว คือผ่อนคือได้มางานรีวิวอะไรพี่ดำก็ใช้หนี้นะครับ ใช้หนี้จนว่าเหนื่อยแล้ว ก็เลยอะไรที่หนักพี่ดำว่าก็ปล่อย คืออาศัยที่ว่าเราไปอยู่ไหนก็ได้เราไม่ต้อง พะวงหน้าพะวงหลังครับคือตัดสินใจแล้ว คือต้องสู้อะครับคือยังไงต้องสู้เพราะว่าผมก็ไม่เหลืออะไรแล้วคืออยากทำอะไรแบบว่าคืออยากมีแบบว่าธุรกิจ แต่เราก็ไม่ได้โลภอะไรธุรกิจเล็กๆอะไรก็ได้ผมอยากมาตั้งตัวใหม่ที่นี่แล้ว คือที่ใต้นะว่า มันไม่มีอะไรที่ว่าผมต้องกังวลอะไรแล้วผมต้อง มาอยู่ที่นี่ครับ ผมต้องดิ้นครับเพราะว่าอยู่ที่นี่มันมีค่าใช้จ่ายเยอะ คือเราต้องทำอ่ะไม่ทำไม่ได้อด ก็เล่น TikTok ครับ เล่น TikTok ครับผม
เพราะว่า
เพราะว่าช่วยพี่ดำได้เยอะเลยในส่วนนี้นะครับก็ขายปลาก็เต้นคือการเต้นเนี่ยทำให้เรามีรอยยิ้มในการเต้นเลยนะคือยิ้มแล้วก็ได้หัวเราะเป็นบางช่วงนึงถึงแม้ว่ารอยยิ้มเราแค่ช่วง5 วิก็ตามนะครับแต่ว่าเราได้แบบว่ามันปลดปล่อยครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีความเครียดเยอะ เครียดแต่ว่าคือการที่ว่าคือให้มีทำงานให้ทำงานคือให้มีรายได้ คือผมก็โอเคแล้ว